สลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่าจิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่ราคาแบ่งปันพิเศษค่ะ เปิดคลิปมาในราคาน่ารักที่สุดเลย 3,900 บาทค่ะ ชิ้นนี้ถ้าใครเป็นแม่ค้านะคะ รับไปขายต่อก็ได้กำไรงามนะคะ 3,900 บาทเท่านั้นค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 5.23 กรัม ตัวเรือนเป็นปาหะไซส์แหวน 54 ประดับไปด้วยเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบนะคะ พลอยไม่ตีราคาค่ะ พลอยจะเป็นพลอยหลังเบี้ยค่ะ ทับทิมหลังเบี้ย ไม่ตีราคา เพราะว่าเขาจะมีผิวแบบนี้ค่ะ หลังเบี้ยนะคะ ตรงนี้นะ เขาจะมีริ้วรอยแบบนี้เลยค่ะ งานเก่างานโบราณ ส่วนใหญ่แล้วพลอยหลังเบี้ยเขาจะมีลักษณะเช่นนี้นะคะ แต่หน้าพลอยสวย ไม่ตีราคานะ ไม่ตีราคาค่ะ หน้าพลอยสวยค่ะ ด้านข้างก็จะมีริ้วรอยค่ะ แล้วก็ดูแลยังไงจะให้ดูแบบดูดีหน่อยอะไรประมาณนี้ ใช้ cotton bud นะคะ ชุบน้ำมัน oil ค่ะ น้ำมัน baby oil น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอกนะคะ ชุบที่ cotton bud ให้ชุ่มๆหน่อย แล้วก็มาทาถูทาถูตามจุดนะคะ ตามหน้าพลอย ตามตรงนี้ ตามรอบๆนี้เลยนะคะ แล้วก็ความสวยก็จะเยอะขึ้น ดูแลผิวพรรณเขาได้มากขึ้นค่ะ คุณเห็นไหมคะ หน้าพลอยสวยๆนะคะ แต่ด้านข้างเนี่ยมีแบบนี้มา เพราะฉะนั้นไม่ตีราคาค่ะ ถามว่าได้ไหม โอเคไหม ถ้าไม่ซีเรียสได้อยู่นะคะ เพราะว่าไม่ได้ตีราคาอะไรแล้วมาในราคา 3,900 บาทนะ 3,900 นี่เป็นค่าแรงแหวนนะคะ ก็คือจริงๆแล้วถ้าเราไปทำเนี่ยจะมีค่าแรง 3,000 ขึ้นไปนะสำหรับช่างเก่งๆนะคะ อันนี้คือถ้าราคาอย่างเงี้ยตัวเรือนยังไม่รวมเพชรยังไม่รวมพลอยยังไม่รวมเลยนะคะ สุดคุ้มแล้วค่ะ แล้วก็เป็นงานเก่างานโบราณ เชื่อว่าถ้าหลายๆท่านที่คุณยายนะคะ หรือคุณแม่นะ เคยเก็บงานแบบนี้ไว้อยู่นะ คุณแม่ก็ต้องอายุเยอะด้วยนะ ประมาณ 70 กว่าๆนะคะ ก็จะต้องเจอพลอยแบบนี้แหละค่ะ เจอพลอยเนื้อนี้ แนวนี้ประมาณนี้ ของมะมีค่ะ เพราะว่าแต่ของมะยังไม่ได้ขึ้นเรือนนะ ที่นาเห็นมะแช่น้ำมันค่ะ แช่น้ำมันนะเป็นหลังเบี้ยแบบนี้ แล้วก็ใส่ถ้วยไว้หลายๆเม็ดเลย เยอะ มีหลายเม็ด แล้วก็แช่น้ำมันมะบอกแล้วเป็นคนที่ชอบเครื่องประดับ แล้วก็ชอบพลอยมากๆเลย นี่นะคะ เพราะฉะนั้นนะก็จะเห็นอยู่บ่อยๆตั้งแต่เล็กๆแล้วค่ะ ใส่ขึ้นมาแล้วเป็นอย่างนี้ สวยงามมาก 3,900 สุดคุ้ม ใครที่คุ้นหน้าคุ้นตากับแหวนแนวนี้พลอยแนวนี้จะทราบดีแล้วก็คุณได้เพชรกุหลาบที่กุหลาบเกรดขาวเลยนะคะเห็นไหม ขาวๆเลยค่ะ ขาวๆลูกสาวญี่ปุ่นไปเลยหน้าพลอยสวยนะคะมีเหลือบแก้วด้วยนะมีเหลือบแก้วด้วยค่ะ เป็นแบบ หลังเบี้ยเนื้อแก้วเหลือบๆด้วย สวย โบราณดีสนใจวงนี้ทักได้เลยค่ะ หูเพชรกระจุกเล็กๆนะคะชิ้นนี้มาในราคาเพียง 9,800 บาทค่ะน้ำหนักชั่งรวม 2.53 กรัมตัวเรือนเป็นทองขาวค่ะทองขาวยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 70.7% แป้งยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 71.1% นะคะเพชร 16 เม็ดค่ะรวมเป็น 16 ตังนะคะโดยประมาณค่ะน้ำ 97 โดยประมาณเช่นเดียวกันค่ะอยู่ในตัวเรือนขาวเพชรขาว ก็นี่เลยนะคะเห็นไหมด้านข้างขาวแต่อันนี้น่าซูมให้ดูนะคะซูมให้ดูรายละเอียดซูมให้ดูความสวยความงามชัดเจนแต่เรื่องไซส์อย่าเพิ่งเข้าใจผิด เรื่องไซส์ต้องดูตามมาตรวัดนะคะชิ้นเล็กๆนะคะแล้ว ฝากบอกนิดนึงว่าอย่าคิดเองว่าไซส์นั้นไซส์นี้แบบนู้นแบบนี้เราต้องดูตามมาตรวัดเพราะว่ารับไปแล้วบอกเล็กกว่าที่คิดเพราะฉะนั้นจะต้องไม่คิดนะคะจะต้องไม่คิดเองเองต้องดูตามมาตรวัดที่แท้จริงนี่คือไซส์ที่แท้จริงของเขานะคะ ตามนี้ค่ะ กระจุกค่ะแล้วเพชรสวยค่ะเพชรสวยค่ะเป็นเกสรที่สวยเลยนะเม็ดเล็กๆนะคะเล็กเลย เล็กเลยจะทำเสียงให้เล็กกว่านี้ก็ไม่รู้จะทำเสียงยังไงเม็ดเล็กๆนะคะ โอเค สวยขาว สวยดี ใครที่มองหาต่างหูกระจุกอยู่นะคะลองพิจารณาดูค่ะมีตอก 18K เป็นทองขาวนะคะทองขาวถ้าเป็นงานใหม่เนี่ยราคาจะสูงกว่า ทองคำ เยลโล่ค่ะ นี่คือด้านหลังเขาเป็นแบบนี้ค่ะเขาคือถ้าเกิดคุณมีตัวแต่งนะคะตัวแต่งที่จะมาเกี่ยวเป็นหางหนูให้ห้อยยาว ก็ได้อยู่ ได้นะคะเขาแต่งไว้แบบนี้ นี่เป็นกระจุก เพชรสวย เพชรเม็ดเล็กมากเม็ดเล็กๆงานละเอียดค่ะ งานละเอียด เห็นนะคะด้านนี้ก็จะมีหางหนู เผื่อว่าคุณมีตัวเกี่ยวนะคะ ก็สนุกสนานกับการแต่งกายค่ะ แล้วก็น่ารักไม่เหมือนใครเท่ๆ แป้นค่ะ 18K เหมือนกันสองข้าง ชิ้นงานเล็กๆนะ ราคาเล็กๆค่ะ สนใจคู่นี้ทักได้เลย งานน่ารักเป็นกระจุกนะคะเพชรสวยส่องแล้วเพชรสวย เพชรเป็นแบบเกสรเลย เหลี่ยมเกสรเลย เนี่ยนะคะ เล็กๆนะ งานเล็กๆนะคะ สนใจทักได้เลยจ้า หูดอกไม้ค่ะ ชิ้นนี้จะเป็น Red Pigeon Blood นะคะ ชิ้นนี้เน้นนะคะ เป็น Red Pigeon Blood เผาเก่า แดงเลือดนกพิราบค่ะ ชิ้นงานนี้คุณสามารถใส่ได้2แบบ เวลาคุณต้องการใส่แบบเรียบง่ายนะคะ ก็ถอดชิ้นนี้ออกค่ะ ก็จะเหลือแต่ต่างหูห่วงกลมเป็นทองคำนะคะ แต่ถ้าเกิดต้องการเพิ่มความหรู เพิ่มความ luxury ค่ะ เติมชิ้นนี้เข้าไปค่ะ Red Pigeon Blood ค่ะ แล้วก็เป็นเผาเก่าด้วยนะคะ น้ำหนักชั่งรวม 5.03 กรัมค่ะ ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 76.22% ค่ะ และก็เพชรเกสรรวมทั้งหมดนี้โดยประมาณ 40 ตังค์น้ำโดยประมาณ 97 ค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูพลอย เรามาดูไซส์ของห่วงกันนะคะ เราเรียนรู้พลอยกันกับสีและก็เนื้อของเขาค่ะ Red Pigeon Blood จะต่างกับสยาม ของเขาจะแดงแดงแบบแดงแบบนี้ เห็นไหมคะ มาพร้อมใบ cer นะคะ มาพร้อมใบ cer ค่ะ ไซส์ของชิ้นงานค่ะ ก็ไม่ได้เล็กนะ ตามนี้เลยค่ะ ห่วงใส่ได้ทุกใบหูค่ะ ห่วงต่างหูห่วงทองคำนี่ใส่ได้ทุกใบหูค่ะ หลวมๆนะคะ แบบไซส์กลางอะค่ะ ถอดได้ค่ะ จึ๊บ เนี่ยค่ะ ก็ถอดออกจากทางนี้เลย ก็คุณก็จะได้เป็นต่างหูทองคำอย่างเดียว วันไหนอยากรู้นะคะ ใส่เลยค่ะ ใส่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ ตรวจความเรียบร้อย Red Pigeon Blood หายากนะ แล้วจะต้องการไซส์ใหญ่กว่านี้เนี่ยค่อนข้างยากด้วยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นพลอยท็อปเนี่ย ส่วนใหญ่เจอน้อยมากที่จะมาใหญ่ๆ บึ้มๆนะคะ อุ้ยในตลาดหายากค่ะ ยากมาก นี่ค่ะ ใส่ได้ถอดได้ ดูน้ำพลอยค่ะ แข่งกันกับน้ำเพชรนะ โอ้โห เลิศ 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 ใครที่ต้องการ Red Pigeon Blood นะคะ มาพร้อมกันกับใบเซอร์ค่ะ Natural Ruby พลอยแท้ธรรมชาติ Red Pigeon Blood ก็คือแดง แดงเลือดนกพิราบ เบอร์มาพม่า เผาเก่าค่ะ คู่นี้สวยงามมากเป็นพลอยหายาก พรีเมียมเกรดอีกแล้วนะคะ สนใจทักได้เลยค่ะ ข้อมือเลส3กษัตริย์ค่ะ งานแนวนี้เริ่มฮิตกันนะคะ แล้วก็เริ่มออกมาเมื่อ 50 ปีที่แล้วได้โดยประมาณค่ะ คุณถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเล่นเครื่องประดับเนี่ย คุณจะเห็นงานแนวนี้ประมาณ 50 ปีก่อน แล้วก็จะมีอีกสไตล์หนึ่งที่ว่าเขาจะเป็นตัวภาษาอังกฤษตัว A B C อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็น3กษัตริย์แนวนี้เลยค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาส่งนะคะ ย้อนกาลเวลาค่ะ 7,900 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวเรือนก็จะประกอบไปด้วยเงินทองนาคค่ะ เงินเช็คเปอร์เซ็นต์เงินอยู่ที่ 38.8% ทอง 36 จุด เดี๋ยวนะ ตัวเล็กๆ ทอง 36.9% แล้วก็นาคนะคะ 33.5% ค่ะ จะยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ความยาว 19.5 เซนค่ะ ก็จะมีพลอยหลังเบี้ย จะมีแล้วก็จะมีเพชรกุหลาบด้วย อันนี้จะเป็นกล่องล็อกค่ะ งานน่ารัก งานน่ารัก ย้อนยุคเลยค่ะ ใครใส่สร้อยข้อมือนี้นะคะ รู้เลยว่าเป็น fashionista ตั้งแต่ 50 ปีที่แล้วเลย นี่ค่ะ งานน่ารักค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้ขัดชุบให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ขัดชุบให้เรียบร้อยแล้ว นี่คือด้านหลัง ด้านหลัง ใครข้อมือใหญ่ๆนะ วันนี้ โอ้โห happy ยิ้มออกได้เลยนะคะ เพราะว่ายาวถึง 19.5 เซนเลยจ้ะ เลิศเลิศไปเลย อันนี้คือไซส์ค่ะ ไซส์หน้ากว้างของชิ้นงานนะคะ งานแบบนี้ใส่สมบุกสมบันใส่ลุยๆได้นะ ใส่ลุยๆได้แต่ก็อย่าแบบอย่าโหดเกินเนาะ เพราะว่าเขาก็เนื้อเขาก็เป็นเขาเรียกว่า ของมีค่านะคะ นี่หนวดกุ้งใส่แบบนี้ นี่ เวลาเปิดกดนิดนึง อย่ากระชากซะทีเดียว เพราะอันนี้เห็นไหมคะ ก็จะเป็นปากเป็ดแบบเปิดแบบนี้อยู่นะ และมาใส่ข้อมือ ใส่รวมๆ ตอนนี้นะน้ำหนักลดนะ น้ำหนักลดลงไปเยอะ ใครที่ข้อมือใหญ่ ลองดูนะคะ นานๆมีมาสักทีก็ถามกันมาเรื่อยๆวันนี้มีแล้ว3กษัตริย์ สวยงามสนใจทักได้เลยค่ะสร้อยคอพร้อมจี้เพชร จี้เพชรยุคบ้านหม้อโด่งดัง ชิ้นนี้ทั้งชุดมาทั้งชุดนะคะทั้งสร้อยทั้งจี้นะคะ 14,500 บาทค่ะสร้อยเป็นทองขาวนะคะยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มามีทองอยู่ 34.6% ค่ะก็เขาจะเรียกทองขาว 9K เนาะแล้วทีนี้เขาจะตอก 750 แต่ว่าเราจะต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ไปด้วยนะคะรักศิลปะรักงานโบราณไปด้วยเป็นนักวิทยาศาสตร์ไปด้วยเราก็ไปแยกธาตุมาให้เรียบร้อยแล้วมีทองอยู่ 34.6% เพราะฉะนั้นเราเรียกประมาณว่า 9K เขาจะเรียก 9K โดยประมาณนะจริงๆ 9K ก็เริ่มที่ 38.5 นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่ในตลาดอะถ้าประมาณนี้เขาเรียก 9K แล้วนะ เพราะฉะนั้น 7.50 ที่ตอกไปไม่มีประโยชน์อะไรนะจ๊ะเวลาเราดูตอกเนี่ยเราก็จะต้อง ที่ร้านนะคะจะยิงเปอร์เซ็นต์ซ้ำทุกครั้งทุกชิ้นค่ะแล้วจี้จะเป็นปาหะค่ะเงินผสมทองค่ะมีทองอยู่จิตหนึ่งนะคะ และประดับไปด้วยเพชรแท้เหลี่ยมเกสรค่ะสำหรับเม็ดยอดเม็ดนี้ค่ะจะเป็นเม็ดประมาณ8ตังแล้วก็บริวารที่เหลือก็จะเป็นกุหลาบเกรดขาวค่ะต่อมาเรามาดูกันใกล้ๆค่ะว่า เขา สวยงามแบบนี้นะคะเพชรสวยกุหลาบขาวเกสรสวยแล้วก็กุหลาบขาวเกสรก็ขาว อันนี้เขาเรียกว่าลายบล็อกเชนลายนี้เห็นมาตั้งแต่ รู้เรื่องนะเริ่มรู้เรื่องว่าสร้อยคอเป็นยังไงอะไรคือเครื่องประดับนะคะก็จะเห็นลายนี้ตั้งแต่นู้นเลยลายนี้นานมากแล้ว จนปัจจุบันนี้ก็ยังฮิตกันอยู่ อันนี้ให้ดูว่าไร้รอยต่อไร้รอยขาดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดูสปริงครับผม สปริงดีล็อกดีเหมือนเดิมโอ้ยงานเหมือนใหม่ งานเหมือนใหม่กริบเหมือนย้อนเวลากลับไปนั่งอยู่ที่ บ้านหม้อตรงนั้นเลย นั่งอยู่ที่ร้านเพชรที่นั่นเลยนะจ๊ะ นี่ด้านหลัง สะอาดสะอ้านสวยงามไซส์ละจ๊ะไซส์จี้ละจ๊ะไซส์จี้เทียบกับเหรียญ10ค่ะไม่รวมห่วงความยาวเท่ากับเหรียญ10ความกว้างเท่ากับวงในเหรียญ10นะจ๊ะ โอเค สุดคุ้มใครมองหาชิ้นงานในอดีตความรักและความหลังนะคะเติมเต็มอดีตของคุณให้ชัดเจนยิ่งขึ้นวันนี้ชิ้นนี้ตอบโจทย์ค่ะสนใจชิ้นไหนวันนี้5รายการชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความได้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ